สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ พลอยที่อยู่ในมือผมนะครับเป็นพลอยทับทิมหลังเบี้ยทรงแฟนซีนะครับนะครับ นะครับทรงหยดน้ำเหมือนใบไม้นะครับหรือเหมือนเปลือกหอยนะครับนะครับที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับสีแดงกุหลาบเข้มนะครับหายากมากนะครับ มีความพิเศษเห็นไหมครับคุณผู้ชมเหลือบสตาร์วิ่งรอบพลอยนะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับเรียนผู้ชม นะครับ ทั้งล่างทั้งบนนะครับเหลือบสตาร์วิ่งเลยนะครับซึ่งหายากมากครับนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับสีแดงนะครับถึงจะเม็ดใหญ่นะครับนะครับโปร่งใสนะครับนะครับหายากมากนะครับถือว่าเม็ดนี้นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับ เชิญไปนะครับไปทำ ไปทำจี้ขึ้นคอหรือทำ เลดเลดก็ได้นะครับหรือทำหัวแหวนนะครับใส่รับรองอลังการเลยนะครับนะครับเรียนผู้ชมนะครับเพราะเป็นพลอยแล้วข้อสำคัญ พลอยทับทิม สีแดงเม็ดนี้นะครับหลังเบี้ยทรงแฟนซีเม็ดนี้นะครับ นะครับของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนนะครับ นะครับ เป็นพลอยธรรมชาติด้วยนะครับนะครับ มีความพิเศษจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยด้วยนะครับนะครับซึ่งหายากนะครับเม็ดใหญ่ๆเช่นนี้นะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับสมบัติผัดกันชมนะครับเรียนผู้ชมนะครับแล้วแล้วแล้วข้อสำคัญนะครับผมจะเรียนผู้ชมนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกนะครับไม่ว่า ประเทศไทยและและทั่วโลกนะครับได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ของพลอยทับทิมนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพลอยเจียไนหรือพลอยหลังเบี้ยหรือพลอยก้อนนะครับจะเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลและยังบำรุงเลือดนะครับนะครับที่เขามีสรรพคุณเยอะเช่นนี้นะครับเพราะวงการทั่วโลกยอมรับนะครับทับทิมนี่นะครับคือราชาแห่งพลอยเขาถึงมีสรรพคุณเยอะและข้อสำคัญนะครับเขาเป็นพลอยธรรมชาตินะครับยังมีความพิเศษสุดอีกอย่างนะครับ นะครับที่ ที่ที่มีคุณค่าคือมีพลังขึ้นแม่เหล็กนะครับอยู่ในก้อนพลอยและก็มีพลังชีวิตและพลังจักรวาลอยู่ในเม็ดพลอยนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกถึงพลังชีวิตพลังจักรวาลพลังขึ้นแม่เหล็กของเม็ดพลอยทับทิมหรือหรือพลอยหลังเบี้ยหรือพลอยเจียไนนะครับจะช่วยระบบร่างกายร้อนเย็นนะครับธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะครับสมบูรณ์ล้าน balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับด้วยอานุภาพของพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลเห็นไหมครับคุณผู้ชมทับทิมนี่นะครับมีสรรพคุณมหาศาลนะครับเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครบจักรวาลแล้วยังช่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่เขามีสรรพคุณเยอะเช่นนี้เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับเรียนผู้ชมนะครับผมกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเรียนผู้ชมนะครับเม็ดนี้ถ้าผมไปเผานี่นะครับเป็นเนื้อแก้วเจไนได้นะครับคุณผู้ชมไป search Google พลอยทับทิมเม็ดหนึ่งห้าสิบห้าจุดสองสองกะรัตของประเทศโมซัมบิกก็สีนี้นะครับขายพันสองร้อยล้านนะครับนะครับเม็ดนี้ถ้าเผาก็เป็นเนื้อแก้วนะครับแต่ผมเผาผมกลัวไม่มีพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลนะครับเพราะสีเขาสวยแล้วนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่คุณผู้ชมสนใจนะครับโทรเช็คราคานะครับผมขายไม่แพงนะครับรับรองถูกกว่าเจวเวลรี่เป็นสิบเท่านะครับ นะครับสนใจก็โทรมาเช็คราคาผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับนะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเม็ดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่หาไม่มีแล้วนะครับเพราะไซส์นะครับผมจะชั่งน้ำหนักให้ชมนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกะรัตนะครับ เรียนผู้ชมนะครับเห็นไหมครับหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้ากะรัตนะครับใหญ่มากนะครับเรียนผู้ชมนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเรียนผู้ชมกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับโทรมาเช็คราคาผมได้นะครับนะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมครับนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนไหมครับเหลือบสตาร์เลยยิบระยับเลยนะครับนะครับวิ่งทั่วพลอยเลยนะครับนะครับทำจี้นะครับสองหน้านะครับเหลือบสตาร์วิ่งรอบพายนะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับแล้วเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วเรียนผู้ชมเมื่อมาติดตามชมคลิปวิดีโอ พลอยหลังเบี้ยทรงแฟนซีเม็ดนี้ของผมนี่นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้นะครับอย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปแล้วข้อสำคัญผมนะครับยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกสี่โลครึ่งแล้วก็ยังมีเม็ดทับทิมหลังเบี้ยสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่กับผมนะครับแล้วก็ยังมีผ้าปานต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อ search Google ถามกูเตอร์อีกไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์นะครับอลังการมากนะครับคุณผู้ชมนะครับว่างๆนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาผมถ่ายไว้ในไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปนะครับยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งในโลกในอีกจำนวนมากแล้วก็สำคัญเมื่อไปติดตามชมภาพปานต่างๆของผมเรียนที่คุณผู้ชมที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกเพียงแต่ท่านรู้จักมหาเศรษฐีนะครับผมบอกข่าวดีท่านนำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมไปให้เขาดูนะครับเขาถูกใจเขาเชิญนะครับแต่ละองค์ราคาสูงนะครับเป็นสิบล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านหลายพันล้านมีนะครับผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้มาเงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมก็ไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมแล้วก็ได้เงินใช้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรมาปรึกษาผมได้นะครับนะครับส่วนเม็ดนะครับเม็ดทับทิมหลังเบี้ยเม็ดนี้นะครับหนึ่งเดียวในโลกมากนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับนะครับ เชิญไปนะครับทำจี้ขึ้นคออลังการมากนะครับ หนักตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกะรัตกว่านะครับนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์สวยงามนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่สนใจก็โทรมาเช็คผมได้นะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถือว่าเม็ดนี้นี่นะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกสีสวย แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกแบบไม่เหมือนใครนะครับ เป็นทรงแฟนซีนะครับ